มา test ระบบ ป้องกันการคีบขั้วแบตเตอรี่ผิดกันนะครับ นะฮะสวิตช์ standby เราอยู่ off นะครับ มีเบรกเกอร์นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เร่งนะครับ เราคีบขั้วปิดครับ ฮะเสียงร้องเตือนดังครับ นะฮะ อ้าวเครื่องดับเลย เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phong DIY อีกแล้วครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับ ระบบป้องกันต่างๆนะฮะแล้วก็วิธีการใช้งานของเครื่องนะครับ Skytool ตัวสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตั้งนะครับ <coughs> นะฮะตัวนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะฮะก็คือใส่ระบบป้องกันต่างๆ ครบถ้วนนะฮะสมบูรณ์ นะถือว่าเป็นระบบป้องกันที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับนะฮะก็จะมีนะฮะ เป็นสวิตช์ standby สวิตช์ standby ตัวนี้ก็จะเป็นการตัดกระแสไฟจาก ระหว่างตู้กับปากคีบอย่างสิ้นเชิงนะครับ แล้วก็จะมี circuit breaker แบบกดนะฮะหรือที่หลายๆ คนเรียกว่าฟิวส์ auto นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น ชื่อของมันจริงๆ คือ circuit breaker เป็นเบรกเกอร์ชนิดหนึ่งนะครับ เราจะไม่ใช้เบรกเกอร์มาทำเป็นสวิตช์นะฮะ เราจะมีสวิตช์แยกออกมาต่างหาก เพราะว่า หลักการทำงานของเบรกเกอร์ก็คือเป็นตัว standby รอการตัดนะฮะ ก็คือเป็นตัวการ มันจะทำงานตลอด มันจะเปิดตลอดนะครับ มันจะตัดการทำงานก็ต่อเมื่อมีการ ผิดปกติเกิดขึ้น หรือที่เรียกว่าการทิปนั่นเองนะฮะ แล้วเราถึงไปกดใช้ใหม่ได้นะครับ มันก็เหมือนกับฟิวส์ตัวหนึ่งเนี่ยแหละครับ ที่เขาเรียกกันว่าฟิวส์ auto เพราะว่ามันทำงานเหมือนฟิวส์ตัวหนึ่ง แต่มันสามารถ กดเพื่อกลับไปใช้ใหม่ได้ หรือเบรกเกอร์ตัวใหญ่ก็คือสามารถยกเพื่อกลับไปใช้ใหม่ได้นะครับนะฮะอันนั้นคือหลักการทำงานจริง ๆ ของเบรกเกอร์นะฮะส่วนตัวนี้ก็คือเป็น เบรกเกอร์ชนิดกดนะครับ นะฮะ มีวัดโวลต์วัดแอมป์ตัววัดโวลต์นะฮะวัดแอมป์เป็น 50 แอมป์นะครับ ตัวนี้จะ limit กระแสอยู่ที่ 40 แอมป์นะครับ 40 แอมป์นะฮะเรามาเริ่มการทดลองทดสอบ หรือ test ระบบกันเลยนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะฮะ เหมือนเดิมครับ ปั๊บ เปิดเครื่องขึ้นมานะฮะสวิตช์ standby หรือว่าสวิตช์การตัดการจ่ายไฟเนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่ง off นะครับ ก็คือเราไม่เปิดใช้งานนะฮะ เราจะคีบขั้วแบบติดกันอย่างนี้เลยก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาฮะ ไม่เกิดอะไรขึ้นแน่นอนนะครับ หรือเราคีบขั้วผิดเนี่ยก็จะมีสัญญาณเตือน นะฮะ สัญญาณจะร้องเตือนอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์เล็กน้อยครับ เครื่องปิดลงครับ เครื่องปิดการทำงานลง ทีนี้เราจะเปิดปิดเครื่องใหม่ นะฮะ เปิดปิดเครื่องใหม่ยังไงก็ไม่ติดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบ shutdown อัตโนมัตินะฮะ เมื่อเราคีบขั้วแบตเตอรี่ ผิดด้านนะครับ ผิดขั้วนะครับ นะเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบที่สุดตอนนี้นะฮะที่เราทำขึ้นมานะครับ ดังนั้นเราก็มาคีบมันให้ถูกขั้วนะครับ พอคีบถูกขั้วปุ๊บนะฮะ ก็จะแสดงแรงดันตกคร่อมของแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้เราก็มาเปิด on switch ขึ้นมานะครับ เปิด on switch ขึ้นมาแล้วก็ปรับขึ้นมานะฮะ กระแสเริ่มมาแล้วนะครับ นะฮะกระแสเริ่มมาแล้ว นะฮะ เราจะ ใช้แรงดันเท่าไหร่เราก็เลือกได้เลยครับ10 15 20 25 30 35 40พอถึง40พอเลย40ปุ๊บตัดลงมาเหลือ20ครับ นะฮะเป็นการ limit กระแสไว้เพื่อป้องกันการเสียหายของแบตเตอรี่และตัวเครื่องครับเมื่อเกิดอาการ peak แล้วเราไม่ได้ดูตู้อยู่ขณะนั้นนะครับเราไม่ได้เฝ้าดูอยู่ขณะนั้นนะฮะมันก็จะทำการ take down ลงมาอยู่ที่ 20 แอมป์ให้อัตโนมัติครับ นะฮะเป็นการ safety นะฮะ เป็นการป้องกันนะครับระบบพวกนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ มือใหม่ๆครับคนที่กำลังหัดทำนะครับบางคนไม่เข้าใจนะฮะคีบแบตแล้วฉันจะดันไว้ 15% ฉันจะดันไว้ 20% แล้วก็ฉันก็จะไปนอนดูทีวีอะไรประมาณนี้นะครับพอมัน peak ขึ้นมาไม่ได้อยู่หน้าเครื่องไม่ได้อยู่หน้า ไม่ได้คอยดูแบตอยู่นะฮะมันก็จะเกิดอาการ peak ขึ้นไปพอ peak ถึง 40 แอมป์ปุ๊บมันก็จะตัดลงมาที่ 20นะแล้วเลี้ยงกระแสไว้ที่ 20 แอมป์นะฮะต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะมาดูนะครับถ้าเกิดนานๆไปแบตแอมป์น้อยก็มีโอกาสเสียหายที่ตัวแบตเตอรี่ครับ นะฮะ มันก็จะทำให้เราใช้งานเครื่องได้ทนขึ้นนะครับเมื่อมีระบบพวกนี้เข้ามานะเป็นการ safety นะครับ นะระบบป้องกันจำเป็นไหมจำเป็นนะครับ เพราะว่า ถึงเราจะมีความระมัดระวังยังไงนะครับมี สติยังไงนะครับโอกาสที่จะเกิด human effect นะฮะหรือว่าเกิดข้อผิดพลาด ของมนุษย์เราเนี่ยมันมีอยู่ทุกคนนะครับยังไงก็มีโอกาสเกิดนะฮะดังนั้นเราก็เลย นะฮะเหล่าวิศวกรเขาก็เลยคิดค้นสร้างระบบป้องกันต่างๆเพิ่มขึ้นมาเพื่อเป็นการป้องกันการ เกิดไว้ล่วงหน้านะครับ เป็นการป้องกันการเกิดเหตุการณ์ต่างๆไว้ล่วงหน้านะฮะอย่างป้องกันการพีคเนี้ยเราก็ใส่เข้าไปให้นะครับ นะฮะหรือคีบขั้วผิดเนี้ยเราก็ใส่ระบบแจ้งเตือนไว้นะฮะคีบผิดมีเสียงร้องดังปิดเครื่องให้อัตโนมัตินะฮะก็ถือว่าเป็นระบบที่ครบถ้วนตอนนี้เลย นะครับ ถ้าหากสนใจยังไงก็ติดต่อได้ผ่านทาง ช่องทางแชทนะฮะไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ให้นะครับ นะใช้ID Line ก็คือใช้เบอร์โทรศัพท์ค้นหาได้เลยนะครับ นะฮะคลิปนี้ก็ขอจบ การทดสอบ การ ทำเพียงแค่นี้นะครับ นะฮะก็ ฝาก กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะฮะได้ทำสิ่งใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาต่อๆไปนะครับนะฮะเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ